ถึงคิวดวงความรักชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนับแบบไทยนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเนาะ อันดับแรกนะคะ เช็คพลังงานส่วนตัวของคุณก่อนนะคะว่าเป็นยังไง พลังงานส่วนตัวหมายถึงความคิดความรู้สึกนะคะ เรื่องราวเหตุการณ์ที่คุณเจออยู่ในตอนนี้เป็นยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าฟังแล้วมันตรงกับคุณนะคะ ก็ฟังต่อนะ ชาวธาตุลมนะคะ หนึ่งถ้วยมาแล้ว Two of Swords สามดาบ เหมือนจะดีขึ้นแต่ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่นะคะ เอ่อ แต่ก็น่าจะดีกว่า ปักที่แล้ว อันนี้เป็นดวงความรักประจำเดือนพฤษภาเนาะ อ่ะ แม่หมอเห็น ชาวธาตุลมได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่นะคะ ที่มีคนหายออกไปจากความสัมพันธ์แล้วนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้คุณมีความรักแบบ สองสาม คนนะคะ คนที่ไม่ถูกเลือกเขาจะออกไปจากความสัมพันธ์ คือเขารู้สึกว่าเขาไม่ไหวแล้วกับการที่ ที่คุณตัดสินใจไม่ได้คุณโลเลนะคะ เขาก็เลยเลือกที่จะตัดสินใจจบความสัมพันธ์นี้เองนะคะ เขาอาจจะเป็น เอ่อ มือที่สามที่เข้ามาเป็นส่วนเกินในความสัมพันธ์ของคุณก็ได้นะคะ แล้วทีนี้อ่ะ ก็แน่นอนแหละรอให้คุณตัดสินใจว่าจะเอายังไงดี มันไม่ได้คำตอบเนาะ รักพี่เสียดายน้อง แล้วก็มันทำร้ายทำลายความรู้สึกเขานะคะ เขาก็เลยเลือกที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์ ซึ่งพลังงานของไพ่สามารถจะสลับกันได้นะคะ คำว่าสลับกันได้ก็คืออาจจะเป็นชาวธาตุลมเองนะคะ ที่เลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ เพราะว่าคู่กรณีคู่รักของคุณเนี่ยไม่สามารถตัดสินใจที่จะเลือกใครได้เลยนะคะ อ่ะทีนี้ในฝั่งของ คู่ของคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นคนคุยของคุณนะ เขาคิดหรือรู้สึกยังไงบ้างนะคะ ในความสัมพันธ์ ครั้งนี้เนาะ อือฮึ เขาบอกว่าปล่อยให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตาดีกว่านะคะ เขาต้องการที่จะเคลียร์ปัญหาให้มันจบๆไป แล้วก็ได้เริ่มต้นเรียนรู้ศึกษาวิถีชีวิตนะคะ อ่า เริ่มต้นศึกษาความสัมพันธ์ใหม่ๆ แล้วก็เขา เขาต้องการที่จะ ไปอยู่กับคนที่ที่รักเขาอะเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณกับเขาคือคนที่ใช่เนี่ย โชคชะตามันก็คงจะนำพาให้พวกคุณเนี่ยกลับมาเจอกันนะคะ ไพ่หกถ้วยคือไพ่ของการหวนกลับมา อืม เขาปล่อยให้มันเป็นเรื่องที่เขาไม่อยากจะคาดเดาหรือว่าไม่อยากจะทำอะไรแล้วนะ เขาอยากจะแบบ เรียนรู้คนอื่นๆบ้าง แล้วก็ อยากจะให้เรื่องนี้มันจบสักทีนะคะ อือหือ เพราะว่าเหมือนเขาตระหนักรู้ใน ในสิ่งที่เขามีสิ่งที่เขาเป็นรู้แล้วว่าเขาไม่ไม่ควรที่จะไปเป็นตัวเลือกไปเป็นตัวสำรองของใคร เขาเห็นคุณค่าในตัวเอง เขาเลือกที่จะอยู่ตรงนี้นะคะอ่ะ ค่อนข้างที่จะ <laughs> ดูจบง่ายดีเนาะชาวธาตุลมอ่ะทีนี้มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณนะ ในช่วงเดือนพฤษภานี้จะเป็นยังไงบ้างเนาะ Temperance นะคะ อือฮึ แน่นอนว่า อือหือ แต่สามดาบก็ยังมาอยู่นะ นะคะ แต่อันนี้เป็นสามดาบของ Before Tarot แต่สามดาบใบนี้มันขึ้นในฝั่งของคุณแล้วนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องที่ยังรบกวนจิตใจอยู่นะคะ อืม คิดว่าในความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมนะ ไม่รู้ว่า จะมีคนเข้ามาจากฝั่งไหน อาจจะเข้ามาจากฝั่งของชาวธาตุลมเอง หรือเข้ามาจากฝั่งของ คนคุยแฟนของเราอะไรเงี้ย หรือแฟนเก่าของเรานะคะ ที่มีคนเข้ามารักมาจีบเนาะ เออ ซึ่งดูแล้วชาวธาตุลมก็เหมือนมีความพยายามที่จะประคองความสัมพันธ์ให้มันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ไม่อยากทะเลาะกัน ไม่อยากให้ผิดหวัง ไม่อยากให้เสียใจ บางคู่อาจจะไม่ได้เลิกกัน เออ บางคู่ไม่ได้เลิกกันก็พยายามที่จะปรับตัวเข้าหากันเนาะ อ่า แล้วถ้ากรณีเคสรักซ้อนล่ะ ถ้าเคสรักซ้อนเนี่ย คนซ้อนอาจจะออกไปก็ได้ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คู่รักเนี่ย จะได้ปรับความเข้าใจกัน ง้อกัน กลับมาคืนดีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ก็พยายามนะ อย่าใส่อารมณ์นะคะ อย่าถกเถียงกัน เพราะว่าไพ่ สามดาบยังมาอยู่ นั่นหมายความว่ามันก็ล่อแหลมที่จะ เอ่อ ทะเลาะกันนะคะ คือถ้าเกิดว่าใครเป็นคนผิดก็ควรที่จะยอมรับผิดแล้วก็เงียบๆไว้นะ ไม่ต้องมีเหตุผลเยอะนะคะ เออ เราทำผิดเราก็ต้องยอมรับนะ แต่จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นอยู่นะนะคะ ไพ่เด็กถือถ้วย เอ่อ น่าจะเป็น ข่าวดีของคนโสดมากกว่าชาวธาตุลม นะคะ ถ้าเป็นคนโสดนี่มีโอกาสที่จะได้เจอความสัมพันธ์ใหม่ๆที่ ที่แบบเหมือนรักแรกพบ เหมือนคนที่ไม่ได้คาดหวัง เป็นคนน่ารัก หน้าตาดีนะคะ หรืออายุน้อยกว่า ที่จะเข้ามานะคะ โดยที่แบบว่าไม่คิดว่าจะเจอเนาะ เอ่อ เป็นช่วงของการถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะ มีอะไรก็ต้องใช้ เหตุผลแล้วก็ ศิลปะในการสื่อสารพอสมควร แล้ว อื มเป็นการเป็นช่วงของการเตรียมพร้อมที่จะตัดสินใจ คุณยังไม่ควรที่จะให้คำตอบอะไรในช่วงเดือนพฤษภานี้ ไม่ควรที่จะ เอ่อขอความชัดเจนหรือให้ความชัดเจนในความสัมพันธ์ในช่วงเดือนพฤษภานี้ เป็นช่วงของการพัก พักยกนะคะ แล้วก็ สมานแผล แล้วก็ทบทวนว่า จะเอายังไงดีนะคะ อืม ก็คือเป็นช่วงที่แบบจะได้หาหนทางใหม่ๆนะ ให้ความสัมพันธ์นี้เพื่อที่ให้มันเอ่อ ให้มันแบบราบรื่น ให้มันไปกันอีกยาวๆนะคะ อันนี้ไพ่เด็กถือไม้เท้าใบนี้มาหมายถึงว่าบางทีเราก็ต้องมองหาวิธีใหม่ๆสำหรับคู่เราว่าเราจะ คบแบบไหน ว่าเราจะคุยกันยังไง ว่าเราจะปฏิบัติต่อกันยังไง เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันยาวไกลมากขึ้นนะคะ คือถ้าดูคร่าวๆแล้วเนี่ย เอ่อ ถ้าจับมือกันนะ แล้วก็พยายาม แบบว่า รู้ว่าโกรธ ถ้าในฝั่งของคนที่กำลัง มีอารมณ์ถูกทำร้าย คุณก็คงต้องการที่จะเรียกร้องความยุติธรรม ต้องการที่จะให้เขาแบบ ยอมรับผิดหรือทำตัวให้มันดีขึ้นกว่านี้แน่นอนเขาทำค่ะ แต่ว่า เอ่อ เหมือนเห็นคนดื้อสองคนที่พยายามที่จะเอาชนะกัน เพราะฉะนั้น ช่วงนี้พฤษภานี้อะเนาะก็ เงียบๆไว้นะคะ ถ้าเราเคยทำผิดพลาดเราก็แค่เงียบปากเงียบคำ แล้วก็ไม่ว่าเขาจะ ตำหนิติเตียนอะไรเราก็โอเครับไว้ อืม แล้วก็อย่าไปตัดสินใจอะไรเลย ในช่วงนี้เนาะ อือฮะ แล้วคุณก็คิดว่าช่วงปลายปลายเดือนน่าจะได้เจอ หนทาง ที่จะ ไปข้างหน้าด้วยกันได้อย่างมั่นคงเนาะ หรือแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ กลับมารักกันดีเหมือนเดิมอะ อือฮึ อือฮะ แล้วสุดท้ายมันก็จะได้คำตอบที่ชัดเจนนะเธอ โอเค สุดท้ายแล้วคุณจะได้คำตอบที่ชัดเจนเรื่องของคนที่คุณสงสัยหรือใครก็ตามที่มันเป็นสามถ้วยนะคะ ก็คือความชัดเจนนั้นจะมาแล้วทำให้มีความหวังในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สามารถที่จะลงทุนในความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้คือ เขาเรียกอะไรนะ เริ่มต้น อือฮึ เริ่มต้นที่จะปลูกต้นรักกันอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ ชาวธาตุลม นั่นแหละ ปลายเดือนนั่นแหละถึงจะแบบเริ่มเห็นได้ชัดว่าเขาดีขึ้นจริงไหม เขาเลือกเรา คนเดียวจริงๆไหม เขาแบบ เลิก กับคนอื่น เลิกสนใจคนอื่นได้จริงๆไหมนะคะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้คือความรักของชาวธาตุลมนะคะ บางทีคนเราคบกันมานานเนาะ ความตื่นเต้นมันก็ไม่มีหรอกนะคะ แต่ว่า ความตื่นเต้นส่วนใหญ่มันก็อยู่ไม่นานนะ บางทีเราไปเจอคนใหม่มันก็แน่นอนแหละคนใหม่เราไม่รู้จักเขาใช่ไหมคะ มันก็ น่าค้นหา แต่สุดท้ายแล้วมันก็จะกลับไปลูปเดิม มันก็จะกลับไป สู่ความธรรมดา อืม แล้วเราจะเปลี่ยนคนใหม่ไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะหาความตื่นเต้น ซึ่งมันคงไม่มีที่สิ้นสุดอะนะคะ มันอยู่ที่ความพอใจเนาะ อืม ถ้าคุณอยู่ได้กับความธรรมดาบนโลกนี้ คุณก็จะไม่ว่าคุณอยู่กับใครคุณก็อยู่ได้นะ นอกจากว่าคนคนนั้นเขาจะแบบแย่มากๆนะคะ โอเค ดวงความรักชาวธาตุลมก็มีเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็น้อมรับคำทำนายนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เอ่อ บอกเพื่อนๆชาวธาตุลมของเราด้วยว่าเดือนพฤษภานี้ถือว่าดีขึ้นนะคะ